ช่วงเติมยิ้มอิ่มเพลินกับ worldgas สนับสนุนโดย worldgas แก๊สหมดกดสั่ง worldgas 02 272 3333
สวัสดีค่ะ ช่วงเติมยิ้มอิ่มเพลินกับ worldgas วันนี้นะคะตั๊กแตนก็จะพาคุณผู้ชมไปหลีกหนีความวุ่นวายกับบรรยากาศที่สบายๆร่มรื่น และก็อาหารอร่อยมากๆ เดี๋ยวพาไปชิมกันเลยค่ะ
It ain't the fancy things that you give to me. Even though
ค่ะ และตอนนี้ตั๊กแตนก็อยู่กับคุณทัศพลธัญวงศ์แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอเรียกสั้นๆว่าคุณทัศน์ละกันค่ะ
ยินดีครับ
ถามนิดนึงเห็นเดินเข้ามาเนี่ยบรรยากาศแบบร่มรื่นมากๆ ถามว่าคอนเซปต์การตกแต่งร้านเป็นแบบไหนอะคะ
ได้ครับ เราก็จะออกแบบอาคารให้เรียบง่าย แล้วเราก็จะเน้นต้นไม้ให้เยอะนะฮะ ก็คือมองไป 360 องศาเนี่ยจะเจอแต่สีเขียวนะฮะ
แล้วอย่างนี้การออกแบบตกแต่งภายในร้านอย่างเงี้ยค่ะ ใช้แบบคอนเซปต์ไหนสไตล์ไหนคะ
ที่นี่จะมีคอนเซปต์อยู่อันนึง ถ้าพูดตามภาษา สถาปนิกเขาใช้คำว่า
ค่ะ
enclosure space ก็คือ
อืม
space ที่ปิดล้อมเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกถึงความอบอุ่น ถึงความปลอดภัยนะฮะ
อืม
ดังนั้นพื้นที่ทั้งหมดของที่นี่เนี่ยเราจะใช้คอนเซปต์นี้ก็คือพื้นที่ปิดล้อม เมื่อเข้าไปในร้านอาหารเนี่ยเราก็จะแบ่งพื้นที่เป็นส่วนๆ
อืม ค่ะ
ทำให้ ผู้ใช้อาคารรู้สึกว่าเขานั่งอยู่ในที่ที่ไม่กว้างเกินไปทำให้เขารู้สึกอบอุ่นปลอดภัย
อืม โอ้โห เหมือนที่อาจารย์เดินเข้ามาเลยค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าพูดไปแล้วก็ยังไม่เห็นภาพในร้านสักที เดี๋ยวให้คุณทัศน์พาเดินชมในร้านดีกว่าค่ะคุณผู้ชม
ได้ครับ เชิญเลยครับ
ไปเลย
เชิญเลยครับ
ขอบคุณค่ะ โอ้โห พอเดินเข้ามาในร้านเรารู้สึกว่าบรรยากาศภายในร้านการตกแต่งภายในแบบว่าเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยค่ะอันนี้คือคุณทัศน์ตกแต่งเองหรือเปล่าคะ
ครับ อันนี้คุณกันภรรยาฮะเดี๋ยวผมจะพาไปรู้จักกับคุณกันที่มาคนที่ออกแบบตกแต่งภายใน
อืม ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะเชิญค่ะ
เชิญเลยครับ
ไปเลยค่ะคุณผู้ชม
Driving this road down to paradise.
ค่ะคุณผู้ชมแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับคุณกันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณกัน
ครับก็นี่คุณกันนะฮะภรรยาผมก็คุณกันจะดูแลในส่วนงานตกแต่งภายในแล้วก็ในส่วนของเมนูอาหารขนมเบเกอรี่ทุกอย่างจะเป็นสูตรของคุณกันทั้งหมดเลยครับ
อืม คุณกันนะคะ เห็นเมื่อสักครู่นี้คุณทัศน์บอกว่าคุณกันเป็นคนออกแบบตกแต่งร้านทั้งหมดเลย ถามนิดนึงว่าภายในร้านเนี่ยออกแบบตกแต่งเป็นสไตล์ไหนอะคะ
ก็จะเป็นสไตล์เรียบง่ายแล้วก็เน้นโปร่งสบายนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ อยากให้ลูกค้าที่เดินเข้ามาเนี่ยรู้สึกว่าเห็นสวนโดยรอบนะคะ
อาหารในร้านนี้เป็นสไตล์ไหนอะคะคุณกัน
ก็จะเป็นสไตล์ฟิวชั่นนะคะก็จะมีทั้งไทยอิตาเลียนนะคะก็จะปรับรูปแบบหน้าตาให้มันดูน่าทานมากขึ้น
ค่ะ แล้วอย่างนี้เมนูแนะนำของที่ร้านที่เวลาแบบลูกค้าส่วนใหญ่มาเนี่ยต้องสั่งเลยมีอะไรมากคะ
ก็จะมีตัวหนึ่งที่ทุกโต๊ะต้องสั่งนะคะก็จะเป็นเห็ดกรอบชีส
ค่ะ
ก็จะเป็นเห็ดนางฟ้าทอดแล้วก็มีชีสโรยอะค่ะ
แล้ววันนี้มีเมนูไหนที่อยากจะแนะนำให้กับคุณผู้ชมไหมคะคุณกัน
วันนี้ก็จะเน้นสุขภาพนิดนึงก็จะเป็นปลาเป็นกุ้ง นะคะก็เดี๋ยวเรามาดูอาหารแนะนำกันนะคะ
ได้ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ท้องเริ่มร้องแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าคุณกันมีเมนูอะไรมาแนะนำกันค่ะ
Driving this road down to paradise, letting the sunlight into my eyes. Our only plan is to improvise, and it's crystal clear that I don't ever want it to end.
เริ่มจากซุปนะคะเป็นซุปเห็ดซึ่งที่นี่เนี่ยเราจะไม่ใช้แป้งเราใช้มันฝรั่งแทนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อให้มันข้นอันนี้จะเสิร์ฟคู่กับครูตองนะคะจะเป็นขนมปังอบเนยกระเทียม
I can't stay. I'll just keep playing back these fragments of time.
อันนี้คือเป็นมันอะไรนะ
มันฝรั่งค่ะ
อืม
แล้วก็มาบดเพื่อให้แทนกับความข้นแทนแป้งนะคะ
เพราะรู้สึกเลยว่า <coughs> ชิมไปคำแรกนะคะคุณผู้ชมจะได้รสชาติของมันฝรั่งแล้วก็จะมีความกรอบของเห็ดค่ะแล้วก็รสชาติกลมกล่อมมากๆ
ค่ะ ส่วนจานที่2ก็จะเป็นสลัดพริกหวานซูกินี่ย่างนะคะอันนี้จะเป็น จะใช้น้ำมันมะกอกอันนี้คือ healthy เลย
อันนี้เป็นผักอะไรมั่งอะคะคุณกัน
ก็จะมีซูกินี่นะคะแล้วก็พริกหวาน
ครับ
แล้วก็จะมีมะเขือเทศค่ะ อันนี้จะเป็นมังสวิรัติได้นะคะ
Want it to end. If I had my way, I would never leave. Keep building these random memories, turning our days into melodies.
รสชาติก็จะอมเปรี้ยวนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีผักชีลาวโรยด้วยเพื่อให้ได้กลิ่นหอม
เพิ่งรู้ว่าอันที่โรยนี่คือผักชีลาว
นะคะ ใช่ค่ะ
อันนี้คือเป็นสูตรของทางร้านเลยป่ะคะ
ใช่ค่ะ
สุดยอดค่ะเพราะว่า
ส่วนใบที่โรยนี่คือใบล็อกเก็ตนะคะจะเป็นใบล็อกเก็ตนะคะ
กลิ่นหอมมากค่ะคุณผู้ชมขออีกหนึ่งคำแล้วกัน
ค่ะ
เมื่อกี้แอบได้กลิ่น หอมหอมหวานหวานๆเปรี้ยวๆ
อันนี้ค่ะ
These moments will shine.
เป็นเมี่ยงแซลมอน อันนี้เป็นเมนูใหม่นะคะ ก็จะได้ทานผักนะคะ ควบคู่กับปลาด้วย เพื่อไม่ให้แบบเลี่ยนไปนะคะ ก็มีรสไทยมาตัดนิดนึงค่ะ
อันนี้นี่ทานยังไงคะ
ก็มันจะมีทั้งใบชะพลูสำหรับคนที่ชอบทานนะคะ แล้วก็
ค่ะ
green oak แล้วก็จะมีผักพวกทานได้หมด ผักชีฝรั่งผักชีฝรั่งผักชี แล้วก็โหระพาสะระแหน่
ค่ะก็อันนี้นะคะคุณผู้ชมเวลามาทานที่ร้านนี้ก็สามารถเลือก mix ได้เลยว่าอยากจะทานผักอะไรบ้างค่ะ
ค่ะจะทานกับอะไรใช่
อันเมื่อกี้อยู่ทวีปยุโรปอันนี้มาทางไทยมากแล้วก็แบบ
มาไทยเลยค่ะ รสจัด
กำลังแบบง่วงๆอยู่ตาสว่างเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่ารสจัดจ้านมากแล้วก็แบบ เผ็ดเปรี้ยวเค็มหวานมาหมดเลย
ค่ะใช่ค่ะ
ยังไม่ได้ถามเลยว่าอันนี้เห็นหน้าตาสีสันสดใสมากๆอันนี้คืออะไรเอ่ย
ตัวนี้จะเป็น mix berry ค่ะนะคะจะเป็นผลไม้ก็คือมีบลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่ราสเบอร์รี่ปั่นรวมกันนะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วแก้วนี้อะค่ะ
อันนี้จะเป็นกาแฟก็คือเป็นมอคค่าค่ะ มอคค่าเย็นนะคะอันนี้จะเป็นแอปเปิลมะนาวอันนี้ก็สุขภาพเลย แอปเปิลกับมะนาวนี่มีคุณสมบัติที่ช่วยล้างระบบได้ดีมากนะคะ
สดชื่นค่ะดับเผ็ดได้ดีมาก
ก็จะเปรี้ยวรสจัดเฟตตูชินี่เส้นหมึกดำซึ่งเส้นพาสต้าที่นี่เราทำสดออกเค็มๆนิดหน่อยเพราะแองโชวีเขาจะมีรสเค็มคล้ายๆปลาเค็ม
ค่ะ
นะคะแล้วก็มีกุ้งสดด้วยนะคะ
แล้วที่โรยหน้านี่คืออะไรอะคะ
อันนี้จะเป็นขนมปังกรอบ นะคะถ้าทานแล้วจะรู้ว่า มันจะเข้ากันดีนะคะ
เดี๋ยวขอลองค่ะคุณผู้ชมอยากรู้ว่าเส้นสดเนี่ยจะหอมขนาดไหน จะบอกว่าพอกัดไปคำแรก เพราะปกติเป็นจะไม่ค่อยสันทัดเรื่องเส้นอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้คือให้ความรู้สึกแตกต่างมากค่ะคุณผู้ชมเพราะว่า
อืม ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้มันจะออกแบบ หนึบๆนิดนึงแล้วก็จะมีกลิ่นของน้ำหมึก
เหนึบๆอ่าฮะ อ่าฮะหอมมันจะหอมนะคะ
หอมออกมาเลยแล้วก็จะรู้สึกว่าอันเนี้ยหนึบกว่าเส้นทั่วไปที่จะเป็นแป้งใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นสเต็กปลากระพงซอสโหระพานะคะ
ค่ะ
จะเห็นว่าบนโต๊ะนี้จะเป็นทะเลค่อนข้างจะเน้นเรื่องสุขภาพนิดนึงตัวนี้เราก็อยากให้มันมีกลิ่นของ โหระพาก็คือ
ค่ะ
เอ่อ สเต็กแล้วก็อยากให้มีกลิ่นของ สมุนไพรไทยเข้ามาด้วยก็เลยเอาโหระพามาลองใช้ดูนะคะ
ค่ะ แล้วอันนี้คือ
มันบดค่ะแต่ว่าเราผสมผักโขมเข้าไป
อืมก็เพื่อสุขภาพเต็มๆเลย
นะคะเพื่อใช่ค่ะเพราะบางทีเด็กเนี่ยจะไม่ค่อยชอบทานผักเราก็เลยคิดว่าเอ้ยเอามันบดเนี่ยเด็กทานอยู่แล้ว
ใช่
เอาผักโขมใส่เข้าไปเพื่อให้เขาได้ทานทั้งสองอย่าง
แต่ว่าเด็กๆต้องชอบแน่เลยเหมือนกันเพราะว่า
ใช่ค่ะเพราะมันจะทานง่ายอ่าฮะ
จะออกรสชาติ ใช่แล้วจะออกรสชาติเหมือนขนมออกมันๆหวานๆนิดๆแต่ว่าจะไม่ได้กลิ่นผักโขมเลยค่ะคุณผู้ชมแล้วก็เวลาทานไปจะไม่รู้สึกเลยว่า
ค่ะ มีผักโขมอยู่
ใช่ทานผักอยู่ก็สามารถใครที่บอกว่า
ค่ะ
มี ลูกๆมีหลานที่ทานผักยากนะคะก็สามารถพามาที่นี่ได้
ลองมาชิมได้นะคะ ตัวที่ขึ้นชื่อก็จะเป็น layer เครปมะพร้าวนะคะมะพร้าวอ่อนอันนี้เป็นสดเลย
ว้าว
นะคะ อันนี้จะเป็น green tea พานาคอตต้า ก็รสชาติก็จะเบาๆไม่หวานจัดนะคะนุ่มๆ
ค่ะ
อันนี้จะเป็น white choc cheesecake ตัวนี้เนี่ยที่นี่ทำเองเลยแครกเกอร์นะคะ
อันนี้อะค่ะ โอ้โห อันนี้ได้ข่าวว่าเมื่อสักครู่นี้นะคะ เข้าไปทางด้านหลังครัวเขาบอกว่ากำลังตีอยู่ อันนี้คือเสร็จแล้วเหรอคะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ ก็ตีแป๊บเดียวนะคะตีประมาณ30นาทีค่ะ
หน้าตาเป็นอย่างนี้ อันนี้คือไอศครีมมะม่วง
มะม่วงเราใช้มะม่วงน้ำดอกไม้
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณกันมากๆเลยนะคะสำหรับอาหารอร่อยๆบรรยากาศดีๆแล้วก็ที่สำคัญวันนี้ตั๊กแตนรู้สึกว่าสุขภาพดีด้วยวันนี้ก็ทางรายการรวมไปถึง World Gas นะคะก็มีน้องเติมสุขมามอบให้ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ โอเค
ค่ะขอบคุณคุณกันค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะตอนนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวไปร่วมสนุกชิงรางวัลกับ World Gas กันก่อนค่ะ วันนี้ชวนคุณมาร่วมสนุกชิงรางวัลกับ World Gas เป็นบัตรรับประทานอาหาร มูลค่า 500 บาท จำนวน 4 รางวัลจากร้าน Hungry Eatery เพียงหยิบมือถือของคุณพร้อมตอบคำถามจาก World Gas ง่ายๆ วันนี้ว่า ร้านอาหารที่ตั๊กแตนพาคุณผู้ชมไปชิมในวันนี้ชื่อร้านอะไร ระหว่าง Hungry Eatery พิมพ์ WGT เว้นวรรค1 Lemon พิมพ์ WGT เว้นวรรค2แล้วส่ง SMS ของคุณมาที่เบอร์ 4694100 ค่ะ
ความมั่นใจ
ค่ะ วันนี้นะคะตั๊กแตนก็ต้องขอขอบคุณทาง World Gas นะคะที่ให้ตั๊กแตนได้มามอบช่วงเวลาดีๆ แบบนี้ให้กับคุณผู้ชมค่ะเจอกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ
ตลอดไป